สวัสดีครับพี่นิพนธ์หนึ่งแรมนิตครับ
ครับพี่ประทีปรุ่มหมอดีครับ
ครับเราสองคนนะครับก็ยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่มหาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีครับ
ครับผม ในส่วนนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับงานพัฒนานักศึกษานะครับซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องทราบก่อนว่างานพัฒนานักศึกษาเนี่ยอยู่ตรงส่วนไหนนะครับงานพัฒนานักศึกษานะครับของเราเนี่ยจะอยู่ส่วนกลางนะครับที่ดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคณะวิชาเลยนะครับผม
ครับ ใช่ครับ ครับในส่วนของออฟฟิศของเรานะครับก็จะอยู่ที่อาคารกิจกรรมและนันทนาการครับเป็นอาคารใหม่ล่าสุดของที่นี่นะครับอยู่ชั้นสองนะครับน้องๆสามารถไปติดต่อสอบถามเรื่องงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับงานพัฒนานักศึกษาเราครับ
ครับ ครับผม ครับและ ท่านแรกเลยที่เราจะมาแนะนำ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือหัวหน้างานพัฒนานักศึกษานะครับคุณกิ่งการบำเพ็ญนะครับเป็นหัวหน้างานพัฒนานักศึกษาซึ่ง
ก็ ใช่ครับ ใช่
หัวหน้างานพัฒนานักศึกษาเนี่ยพี่กิ่งการนะครับหรือว่า น้องๆเรียกว่าพี่องุ่นก็ได้นะครับพี่งุ่นพี่องุ่นนะฮะเรียกได้หมดเลยนะครับว่า
ใช่ครับ
พี่ท่านนี้นะครับดูแลเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกิ่งการวันเพ็ญหัวหน้างานพัฒนานักศึกษากองงานวิทยาเขตเพชรบุรีนะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านนะคะ งานพัฒนานักศึกษาของเรานะคะ จะดูแลนักศึกษาเกี่ยวกับด้านสวัสดิการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหอพักนักศึกษา งานทุนการศึกษา งานกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา สวัสดิภาพเกี่ยวกับสุขอนามัยนะคะ รวมทั้งการใช้สนามกีฬา การจัดกิจกรรมต่างๆ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวพี่พลนะคะ และพี่บางเนี่ยจะได้มาให้ในรายละเอียดเกี่ยวกับการให้บริการต่างๆของงานพัฒนานักศึกษาอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านค่ะ
คนแรกเลยนะครับที่แนะนำมาแล้วที่ต้อนรับน้องๆไปนะครับก็คือคุณกิ่งการวันเพ็ญนะครับหรือพี่องุ่นเรา
ครับ ครับผม อ่า
นะครับพี่องุ่นเนี่ยจะเป็นหัวหน้างานพัฒนานักศึกษาครับ
ครับ ครับผม
พี่องุ่นนี่จะดูแลเรื่องอะไรบ้างครับพี่ปัง
เอ่อพี่องุ่นเนี่ยเนื่องจากเป็นหัวหน้างานพัฒนานักศึกษาเพราะฉะนั้นก็จะดูใน
ครับ
ของภาพรวมนะครับภาพรวมของงานพัฒนานักศึกษาก็จะประกอบไปด้วยตั้งแต่งานหอพักนักศึกษานะครับงานกิจกรรมนักศึกษา งานทุนนะครับงานสโมสรนักศึกษา วินัยนักศึกษานะครับสถานที่ต่างๆการขอใช้สถานที่การกีฬา สุขอนามัยนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องพยาบาลนะครับการเบิกประกันอุบัติเหตุนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานในภาพรวมนะครับที่พี่องุ่นนะครับดูแลนะครับผมในส่วนของพี่องุ่นครับ
ครับ ครับพี่ ครับพี่องุ่นก็เป็นหัวหน้างานประจำ งานพัฒนานักศึกษานะครับกองงานวิเขตเพชรบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีพี่พี่ๆคนไหนอีกบ้างนะครับว่าทำหน้าที่อะไร
พัฒนานักศึกษาครับ ครับผม ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโกสุมยิ้มรอด พยาบาลวิชาชีพ ประจำอยู่ที่ห้องพยาบาลของมหาวิทยาลัยนะคะ ห้องพยาบาลตั้งอยู่ที่หอ ห้าหก ค่ะ นักศึกษาที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ว่ากายหรือใจนะคะ มาหาป้าสุมที่ห้องพยาบาลค่ะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อภัทรวดีรุ่งเมืองนะคะ ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งนักวิชาการอุดมศึกษาปฏิบัติการค่ะ พี่ชื่อพี่เล็กนะคะ จะปฏิบัติงานในส่วนของประกันอุบัติเหตุนักศึกษา แล้วก็ดูแลสุขภาพจิตของนักศึกษา หากนักศึกษามีปัญหาด้านสุขภาพจิต สามารถมาปรึกษาพี่ได้นะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่มหาลัยศิลปากรค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพิสุนะคะ สุภาพรเต็งสกุลค่ะ พี่ดูแลในส่วนของทุนการศึกษาทุนตยสค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆสู่รั้วศิลปากรค่ะ
ครับ สวัสดีครับเอ่อพี่ชื่อนิรันดรนามสกุลขุนณรงค์นะครับอ่าเป็นนักกิจการนักศึกษา ปฏิบัติการนะครับ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องหอพักนักศึกษานะครับอ่าทั้งเรื่องค่าน้ำค่าไฟวินัยนักศึกษา แล้วก็เรื่องอ่าอื่นๆที่เกี่ยวกับหอพักได้ทั้งหมดนะครับผมก็เอ่อยินดีต้อนรับแล้วขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะครับเข้าสู่รั้วมหาลัยศิลปากรของเราครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่ชื่อนายประทีปรูปมอดีนะครับชื่อเล่นชื่อบังนะครับเรียกพี่บังนะครับถ้าเจอกันก็เรียกพี่บังนะครับพี่จะมีหน้าที่ดูแลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการกีฬาต่างๆนะครับสนามกีฬาอาคารพละนะครับ สถานที่จัดกิจกรรมนะครับรวมไปถึงงานวินัยนักศึกษาแล้วก็ยังมีในส่วนของการให้คำปรึกษาด้านการเขียนโครงการนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอยินดีต้อนรับนะครับน้องๆนะครับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ขอให้น้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อนิพนธ์เรืองหิรัญวณิชนะครับนักวิชาการอุดมศึกษาปฏิบัติการนะครับเรียกสั้นๆหรือว่าพี่พลก็ได้นะครับสำหรับพี่เนี่ยจะดูแลเรื่องการให้คำปรึกษาสโมสรนักศึกษานะครับทุนการศึกษานะครับการกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับแล้วก็ในส่วนของรอดอนักศึกษาวิชาทหารนะครับพี่ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่มหาลัยศิลปากรครับ ครับผมสำหรับบุคลากรของเรานะครับที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือหัวหน้างานพัฒนานักศึกษาเรานะครับ
ครับ อ่าหัวหน้างาน
หัวหน้างานพัฒนานักศึกษาเราเนี่ยนะครับก็จะดูแลเกี่ยวกับงานพัฒนานักศึกษาทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับผม
มีเรื่องอะไรบ้างครับพี่บัง
งานพัฒนานักศึกษาเราเนี่ยที่ท่านหัวหน้างานดูแลนะครับก็คือจะมีตั้งแต่งานหอพักนักศึกษานะครับหอพักนักศึกษากิจกรรมสโมสรนักศึกษาชมรมต่างๆนะครับทุนการศึกษา
ครับ
นะ นักศึกษาวิชาทหาร
ครับผม
นะหรือรอดอนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พันพันทหาร
อืม
นะครับงานพยาบาลนะครับงานกีฬานะครับสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ตลอดจน เอ่องานอื่นๆเอ่อเช่นประกัน
ครับ อ่าประกันคุณภาพ
อ่าเจ็บป่วยอะไรต่างๆนะครับอ่าเจ็บป่วยต่างๆเนี่ย
อืมครับ
ก็ต้องแบบประกันนะฮะเบิกประกันของอุบเอ่ออุบัติเหตุของมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้งานพัฒนานักศึกษาก็ดูซึ่งพี่ท่านแรกเนี่ยนะครับดูทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าเป็นหัวหน้างาน
ครับ ใช่ครับก็จะดูแลเอ่อสวัสดิภาพนักศึกษาโดยโดยโดยส่วนรวมนะครับน้องๆเอ่อถ้าเกิด
นะครับ อ่า โดยส่วนรวม
เจ็บป่วยไข้นะครับพี่ก็จะดูแลก็คือพี่เป็นหัวหน้างานที่นี่นะครับคอยคอยดูแลพวกเรา
ครับ อ่า ครับผม
นะครับ ส่วนท่านต่อไปครับแน่นอนถ้าเราอยู่ที่นี่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็คือพี่โกสุมยิ้มรอดนะครับหรือป้าสุมเรา
ครับ ครับผม อ่า
นะครับที่แนะนำตัวกันไปนะครับก็คือพี่สุมเนี่ยจะเป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับที่เอ่อ
ครับ
อยู่ประจำห้องพยาบาลห้องพยาบาลเราอยู่ที่ไหนครับพี่บา
ครับ เอ่ออยู่ที่หอพักห้านะครับห้องพยาบาลเนี่ยอยู่ที่หอพักห้านะครับชั้นหนึ่งนะ
ครับ
พอนักศึกษาเดินเข้าไปที่หอพักห้าปุ๊บซ้ายมือจะเขียนว่าห้องพยาบาลนะครับก็สามารถที่จะไปติดต่อสอบถามนะครับพี่โกสุมได้ใจดีมากนะครับพี่โกสุมนะครับอ่าเป็นพยาบาลที่น่ารักใจดีนะครับก็อ่าไปใช้บริการพี่โกสุมได้แต่แต่ถ้าทางที่ดีทางที่ดี
ครับพี่ ครับ ทำไม
นะครับไม่ควรไปเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
ถ้าไปนั้นหมายถึงว่าเจ็บป่วยอ่าเพราะฉะนั้นถ้าสุขภาพแข็งแรงก็
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับ
ก็ไม่ต้องไปหาพี่สุมเท่าไหร่ฮะ
นอกจากด้านสุขภาพนะครับพี่สุมยังให้คำปรึกษานะครับด้านสุขภาพนะครับหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับผม ครับ เอ่อ ด้านสุขภาพจิต
อ่าครับผม
อ่าคือเอ่อสมัยนี้เราอาจจะมีภาวะที่มีความเครียดนะครับมีความเครียดอะไรต่างๆนะครับเอ่อพี่โกสุมเนี่ยก็เอ่อสามารถให้คำปรึกษาด้านเอ่อเขาเรียกสุขภาพจิตทางจิตเวชได้นะครับที่
ครับ ครับ
counseling นะฮะอ่า
ครับพี่สุมก็จะคอยดูแลในเรื่องนี้แล้วก็การทำแผลต่างๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับพี่สุมนี่เก่งมากนะครับทำแผล
ครับ อ่า อ่ามือเบา
ทำความสะอาดนะครับแล้วก็วินิจฉัยนะครับการเจ็บป่วยของนักศึกษานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนพี่ต่อไปก็ทำงานลักษณะใกล้เคียงกันนะครับก็คือพี่เล็กภัทรวดีรุ่งเมืองนะครับพี่เล็กเนี่ยจะดูในเรื่องของงานธุรการของห้องพยาบาลเป็นหลัก
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็การซื้อ ยาเวชภัณฑ์ต่างๆที่เข้ามาในห้องพยาบาลนะครับแล้วก็
อ่า ครับ แล้ว แล้วก็พี่เล็กนี่จะดูอีกเรื่องที่สำคัญมากนะครับก็คือเรื่องของการเบิกค่าใช้จ่ายประกันอุบัติเหตุอันนี้สำคัญเลยนะครับ
อ๋อครับผมครับ
น้องอันนี้เน้นเลยขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับการเบิกประกันอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
อ่าสามารถติดต่อพี่เล็กนะครับของงานพัฒนานักศึกษานะครับอ่าภัทรวดีรุ่งเมือง
ครับ
นะครับอันนี้
พี่เล็กนี่ก็สามารถเขาเรียกกันนะเป็นนักจิตวิทยา
อ่าใช่
นะครับประจำของวิทยาเขตเรา
ครับผม
นะครับถ้าน้องๆมีปัญหาเรื่องการเรียนการใช้ชีวิตนะครับหรือเรื่องต่างๆเนี่ยก็สามารถขึ้นมาหาพี่เล็กได้ที่ชั้นสองอาคารกิจกรรมและนันทนาการนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพี่เล็กยังคอยดูแลเรื่องการนำนักศึกษาส่งโรงพยาบาลต่างๆนะครับ
อ่า ครับ อ่า ครับ อ่า เจ็บป่วยเจ็บไข้ก็พี่เล็กก็ไปส่งนะครับ
ใช่ครับก็จะมีพี่เล็กนะครับขีดเส้นใต้ไว้เลย
อ่า
นะครับเรื่องประกันนะครับ
นะครับ
ต่อมานะครับเรื่องสุขภาพและอันนี้พี่คนต่อไปนะครับก็มีส่วนสำคัญสำหรับน้องๆนะครับที่เข้ามาเรียนในระดับอุดมศึกษานะครับก็คือพี่สุสุภาพรเต็งสกุลนะครับพี่สุเนี่ยจะดูแลในเรื่องของเอ่อ
ครับ ครับ
เรื่องทุนการศึกษาเป็นหลักนะครับแล้วก็จะทำโคเกี่ยวกับการกู้ยืมกับพี่นะครับและอีกเรื่องหนึ่งของพี่สุถามก็คือการบันทึกชั่วโมงกิจกรรม
ครับ ครับ ครับ
น้องๆนะครับ
ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับพี่พลครับเพราะว่าการบันทึกชั่วโมงกิจกรรมเนี่ยเวลาเราทำกิจกรรม
ครับ
มันจะต้องเอาไปใช้ในเรื่องของการกู้ยืมด้วย
ใช่ครับ
นะฮะการขอทุนต่างๆเนี่ยนะครับน้องไปร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะต้องบันทึกชั่วโมงกิจกรรมและที่สำคัญปลายทางของบันทึกชั่วโมงกิจกรรมน้องสามารถขอทรานสคริปต์ได้ด้วย
ใช่เป็น
นะเพื่อเอาไปจบไปเนี่ยไปรับรองเป็นใบทรานสคริปต์นะฮะออกไปเขาเรียกทรานสคริปต์กิจกรรม
ครับ ว่า ใช่ครับอันเนี้ยเอ่อมันเป็นทรานสคริปต์กิจกรรมที่น้องๆสามารถใช้แนบหลักฐานในการเอ่อสมัครงานเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยในการสมัครงานนะครับเขาจะถามว่าเราทำอะไรมาบ้าง
ครับ อ่า
นะครับเราก็จะเล่ากันเยอะแยะเลยโครงการต่างๆแต่ว่าการเล่าเรื่องเนี่ยถ้าเราไม่มีหลักฐานที่แสดงแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีน้ำหนัก
อ่า ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักฐานนะครับเหมือนทรานสคริปต์วิชาการเลย
อ่า
นะครับจะออกเป็นภาคเรียนว่าเอ่อเราได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรบ้างในแต่ละภาคเรียน
อ่าเพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจบจากศิลปากรนะครับเราจะมีสองอย่างที่ควบคู่กันไปก็คือวิชาการแล้วก็ควบคู่กิจกรรมเพราะฉะนั้นเวลาจบออกไปในบัณฑิตที่นี่มีคุณภาพนะครับเพราะว่าจะมีทรานสคริปต์สองอันไปให้ผู้ประกอบการที่จะรับสมัครน้องเข้าทำงานเนี่ยนะครับหรือหน่วยงานราชการต่างๆที่น้องไปสอบเนี่ยเอาไปประกอบได้นะครับบอกเลยว่าเราจบจากศิลปากร
ครับ ครับ
นะครับมีทรานสคริปต์ตัวนี้ไปก็คือวิชาการควบคู่กิจกรรมไปด้วยครับพี่พงศ์ครับ
ครับพี่บังมีข่าวดีนะครับเอ่อตอนนี้นะครับเรื่องทุนการศึกษาของพี่สู่เนี่ยนะครับตอนนี้เอ่อมหาลัยศิลปากรเนี่ยได้มีการเปิดรับสมัครนักศึกษาที่ประสงค์จะขอรับทุนการศึกษานะครับ
อ่า ครับ อ่า อ่าดีมาก
เป็นของมหาของมหาลัยโดยตรงเลยนะครับตอนนี้น้องๆสามารถติดตามข่าวสารเอ่อเรื่องทุนการศึกษาได้ที่เว็บไซต์กองกิจการนักศึกษา
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้เอ่อในหน้าเปิดเข้าไปแล้วมันจะมีให้รับสมัครนะครับเป็น
ครับ
คิว อาร์ Code ออนไลน์เข้าไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับเอ่อส่วนระยะเวลาเนี่ยมันจะมีบอกตอนท้ายประกาศนะครับอันนี้สำคัญสำหรับน้องๆที่ตอนนี้ปัญหาปัญหาโควิด
ครับผม อ่าโควิดก็ส่งผลกระทบนะฮะเกี่ยวกับทุนอะไรบ้างก็ตามที่พี่พลแจ้งได้เลยครับ
นะครับ ครับก็ ครับ ส่วนต่อมาครับโอ้คนนี้ถ้าน้องๆที่อยู่หอในเนี่ยต้องจำพี่คนนี้ไว้เลยนะครับพี่นิรันดรขุนณรงค์นะครับนักวิชาการอุดมศึกษาปฏิบัติการเช่นเดียวกันนะครับส่วนพี่ดุ๊กเนี่ยจะดูหลักๆในเรื่องของหอพัก
ครับผม อ่า อ่า ครับ ครับผม
นะครับในเรื่องเอ่อการจองหอพักนะครับที่น้องๆผ่านมาแล้วในการจองหอพักนะครับเรื่องบริการต่างๆหอพักเรามีบริการต่างๆอะไรบ้างครับพี่บัง
อ่า ครับ อ่า เอ่อหอพักเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าหอพักที่นี่เนี่ยถ้าเป็นหอพักในเนี่ยจะมีทั้งหมดหกหอด้วยกัน
ครับโอ้เยอะนะเนี่ย
นะ รายเอ่อตั้งแต่หอหนึ่งนะฮะหอสองหอสามสี่ห้าหกนะครับสาม สี่ ห้า หกเนี่ยจะเป็นหอหอแฝดนะอ่าเป็นหอแฝดถ้ามองจากทางอากาศลงมาเนี่ยนะครับเป็นเป็นรูปตัว
ใช่ ครับ
H เนี่ยฮะ
อ๋อ
อ่านะครับนะเป็นหอแฝดซึ่งการบริการอย่างที่พี่นิพนธ์บอกในหอพักทุกหอพักนะครับก็จะมีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ต่างๆนะครับรวมไปถึงนะ
ครับ ครับ
อุปกรณ์ซักผ้าเขาเรียกอะไรเครื่องซักผ้านะการ
เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
หยอดเหรียญ
อ่าครับก็จะมีให้บริการ
นะหรือว่าใต้ตู้ใต้หอเนี่ยก็จะมีเรื่องของตู้เซเว่น
อ่าใช่ตู้จำหน่ายสินค้า
อ่าเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย นะฮะเอาเอาตู้เข้าไป
เอ่อเครื่อง เครื่องเติมเงิน
เครื่องเติมเงินมีหมดนะฮะ
นะครับ ในส่วนนี้นะครับ
ปรินเตอร์มีนะของดับเบิล
ครับ
เอ นะครับการบริการต่าง
นอกนอกจากพี่ดุ๊กจะดูเรื่องหอพักแล้วเนี่ยครับก็จะดูในเรื่องของอาคาร K Common
ๆอ่า
อาคาร K Common เนี่ยจะอยู่ในส่วนของหอพักนักศึกษา
ครับผม
นะครับก็จะดู น้องๆคนไหนเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับลอง อาคาร K Common เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับ หอพักสามสี่นะครับเป็นอาคารของได้งบประมาณจากธนาคารมานะครับในการก่อสร้างในส่วนนี้นอกจากนั้นเนี่ยพี่ดุ๊กก็จะดูในเรื่องของกิจกรรมหอพักนะครับก็จะมีกิจกรรมในส่วนของหอพักอีกเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับผม
ต่อมาต่อมาใครดีครับ
ต่อมานะครับ ประทีปลูกหมวดดี
ครับผม
นะครับก็คือพี่พี่เองนะพี่บังนะครับพี่ก็จะให้การบริการนะครับเกี่ยวกับเรื่องการให้คำปรึกษาการเขียนโครงการอะไรต่างๆนะครับถ้าเขียนโครงการเนี่ยน้องสามารถปรึกษาพี่ได้
พี่เองอ่ะครับ ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็อีกหลักๆเลยนะครับที่พี่ดูเป็นหลักๆก็คือ ดูสถานที่ออกกำลังกายสนามกีฬาต่างๆนะครับอาคารพละนะครับคอร์ตแบดอะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับกีฬาทั้งหมดอันนี้พี่จะดูแลนะครับการขอใช้สถานที่จัดกิจกรรมเช่นน้องอยากจัดกิจกรรมนู่นนี้นั้นนะอยากจัดคอนเสิร์ตดนตรีดนตรีอะไรแล้วแต่ใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรมนะครับน้องก็มาติดต่อขอที่พี่แล้วก็อันนี้ก็สำคัญอีกอันหนึ่งที่พี่ต้องดูแลก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานวินัยนักศึกษานะแต่ต้องบอกเลยว่างานนี้คือไม่อยากเจอน้องๆถ้าน้อง
ครับ
<laughs> คนไหนมาพบพี่ก็แสดงว่า ต้องเกี่ยวข้องกับวินัยนักศึกษาเช่นน้องอาจจะกระทำความผิดอะไรนะครับทั้งในหอพักและนอกหอพักทั้งหมดนะครับถ้าน้องทำผิดวินัยเราก็ต้องมามีเรื่องที่จะ
ครับ ครับ
พูดจาพบเจอกันครับ
ครับ ส่วนคนสุดท้ายนะครับก็คือพี่เองนะครับชื่อพี่นิพนธ์หรือเรียกกันว่านิพนธ์นะครับ
ครับ
นักวิชาการอุดมศึกษาปฏิบัติการนะครับในส่วนของพี่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับพี่บังนะครับในเรื่องกิจกรรมในการให้คำปรึกษาของสโมสรนักศึกษา
อ่า ครับ ครับครับ
นะครับและการทำกิจกรรมต่างๆนะครับและต่อมาก็คืองาน หลักของพี่ก็คือการให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับตอนนี้
อ่า
การกู้ยืมนะครับซึ่งเป็นระบบใหม่ระบบ
ครับ
ดี เอส แอล นะครับซึ่งเป็นระบบใหม่ในการกู้ยืมของปีการศึกษา
อ่าอ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ครับ
น้องๆตอนนี้นะครับสามารถศึกษาข้อมูลการกู้ยืมผ่านทางหน้าเว็บไซต์
อ่า
Student Loan นะครับหรือกลุ่ม ไลน์ หรือต่างๆนะครับเดี๋ยวจะแจ้งตอนท้ายว่าสามารถติดต่อเราได้ทางไหนนะครับเอกต่อมาก็คือเรื่องนักศึกษาวิชาทหารหรือรด.นะครับ
ครับ อ่า อ่า ครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจที่จะเรียนรด.นะครับต่อชั้นปีที่สี่ปีปีที่ห้าหรือว่าเรียนมาแล้วยังไม่จบชั้นปีที่สามก็สามารถติดต่อพี่ได้นะครับที่
ครับ ครับ ครับ
อาคารกิจกรรมและนันทนาการ
ครับชั้นสองชั้นสองนะฮะเดินบันได
ใช่ครับ และนอกจากนั้นเนี่ยพี่ก็จะดูแลในเรื่องการ ดูแลเรื่องอาคาร
ครับ
มีอะไรก็มีในส่วนของอาคาร โอ ท็อปนะครับเผื่อน้องๆเนี่ยจะใช้จัดกิจกรรมเหมือนลักษณะคล้ายๆของพี่บัง
ครับ อ่า ครับ
นะครับอีกอีกตัวหนึ่งก็คือการใช้ห้องต่างๆภายในอาคารกิจกรรมและนันทนาการต้องบอกว่าเป็นอาคารใหม่ใช่ไหมครับพี่บัง
อ่า ใช่คือเอ่ออาคารนี้นะครับข้างใต้นะครับจะมีแบบว่าเป็นศูนย์อาหารนะแล้วก็จะมีห้องกิจกรรมต่างๆนะครับห้องซ้อมเต้นซ้อมดนตรีนะครับโดยเฉพาะชั้นสามเนี่ยจะเป็นแบบว่าสปอร์ตทั้งหมดนะเกี่ยวเรื่องกีฬาทั้งหมดมีห้องแบดมินตันห้องหมากกระดานห้องเทควันโด
ครับผม ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็อีกหลายห้องเลยนะเดี๋ยวต้องต้องไปดู
ใช่เพราะว่าเราจะมีห้องแบ่งสัดส่วนให้น้องๆทำกิจกรรมกัน
อ่า ห้องปิงปองนะห้องปิงปองตีปิงปอง
อ่าใช่น้องๆคนไหนชอบเอ่อตีปิงปองตีแบดนะครับในส่วนของอาคารกิจกรรมและนันทนาการเนี่ยก็จะ
อ่าแจ๋วเลยนะครับเชิญชวนเลยครับ
เอ่อให้น้องๆเปิดให้บริการทางน้องๆนะครับ
ครับ
เอ่อนอกจากน้องๆจะทราบเอ่อบทบาทและหน้าที่ของงานพัฒนานักศึกษาแล้วนะครับน้องๆสามารถติดต่อสอบถามในติดตามข่าวสารนะครับของพวกเรางานพัฒนานักศึกษาหรือเอ่อของวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีนะครับทางหน้าเว็บไซต์มหาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี
ครับ ครับผม ครับ อ่า ครับ อ่า ครับผม
นะครับหรือทางเพจ Facebook นะครับงานพัฒนานักศึกษานะครับหรือกลุ่มนักศึกษา
ครับ
กยศกลอเพชรบุรีนะครับในเรื่องของการกู้ยืมนะครับน้องๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในส่วนตัวนั้นได้นะครับหรือเบอร์โทรนะครับอาจจะมาสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราจะดำเนินการในส่วนนี้ก็คือเบอร์เบอร์โทรอะไรครับพี่บัง
ครับ อ่า ครับ ครับศูนย์ สาม สอง ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด
ใช่ครับอันนี้ก็จะเบอร์ประจำในออฟฟิศเรานะครับส่วนเราสองคน
นะ ครับผม อ่ะ อีกครั้งหนึ่งศูนย์
ครับผม
สาม สอง ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด แล้วก็เดี๋ยวเสริมพี่พลอีกนิดหนึ่งนะก่อนที่จะไปจากกันตรงนี้ก็คือการติดตามนะครับข่าวสารเกี่ยวกับงานพัฒนานักศึกษาสามารถเข้าไปดูที่เพจนะเพจ Facebook นะครับน้อง
ครับผม ครับ อ่า อ่าใช่ครับ
search คำว่างานพัฒนานักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยศิลปากรวิเขตสารสนเทศเพชรบุรีก็จะขึ้นมาเลยน้องเข้าไปกดไลค์ไว้เลยนะครับจะมีทุกๆเรื่องอย่างที่กล่าวมานะครับข้างต้นแล้วนะครับ
กดติดตามครับในในส่วนแล้วก็อีกเพจเพจหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับน้องๆที่จะกู้ยืมนะครับก็คือเพจกลุ่มนักศึกษากยศ
อ่า ครับ อ่า ครับอ่า
ทับกลอ
อ่า
ศิลปากรเพชรบุรี
ครับ
นะครับให้น้องกดติดตามไว้นะครับเผื่อ
ครับ
น้องๆต้องการกู้ยืมนะครับทั้งเป็นรายเก่าที่ต่อต่อเนื่องมาจากมัธยมก็ตามนะครับที่จะกู้ต่อระดับมหาลัยนะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนเราสองคนนี้ก็
ครับ
หมดหน้าที่นะครับในส่วนนี้นะครับผม
อ่า
นิพนธ์ เรืองแรงวณิชครับ
ผมประทีป รูปหมอดีครับ
ครับก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่มหาลัยศิลปากรครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ